สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ปลง อยู่ในช่วงปลงอยู่ในช่วงนิ่งสงบอยู่ในช่วงค้นพบความสงบของตัวเองนะครับเนื่องจากมีปัญหาชีวิตเข้ามารุมเร้ามีทุกอย่างเข้ามารุมเร้าตอนนี้คุณอยู่ในช่วงการปลงปลงในที่นี้ก็คือเรากำลังคิดมีเวลาคิดกับตัวเองมีเวลาให้อยู่กับตัวเองมากขึ้นมีเวลาที่เราจะต้องตั้งจิตสมาธิในช่วงนี้ทำจิตใจให้สงบครับทำจิตใจให้สงบก่อนที่คุณจะออกไปไฟงานต่อก่อนที่คุณจะออกไปไล่ล่ารายได้ต่อก่อนที่คุณจะออกไปพร้อมที่จะไปลุยต่อครับคนวันจันทร์ครับ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ทำบุญบ้างนะทำบุญบ้างนะครับทำบุญบ้างเพราะตอนนี้คุณนี่ร้อนรนจิตใจร้อนรุ่มนะครับมีเรื่องปัญหาเข้ามาทุกอย่างร้อนรุ่มถาโถมเข้ามาหาคุณจนคุณแบบหาทางออกไม่ได้ไม่รู้ทำยังไงเครียดเครียดจัดๆนะครับเครียดจัดๆเลยนะเออช่วงนี้ก็ทำให้จิตใจผ่องใสแล้วกันผ่องใสที่นี้คุณไปในเรื่องของศาสนาที่คุณนับถือเนี่ยคุณก็ไปธรรมะธรรมโมทำบุญไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะครับช่วงนี้ก็ทำให้จิตใจผ่องใสไว้ก่อนเพราะตอนนี้คุณดำดิ่งเหลือเกินนะครับความเครียดนะครับไม่มีใครรู้คุณเครียดแค่ไหนมีแต่ตัวคุณเองที่รู้ครับคุณวันอาทิตย์ครับ ชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
คุณมีโอกาสที่จะได้ present งานนะมีโอกาสที่จะนำเสนอโปรเจกต์มีการมีโอกาสที่จะได้นำเสนอไอเดียของคุณนะครับแต่ไอเดียของคุณอันนี้ประสบความสำเร็จด้วยนะคุณไม่ต้องกังวลนะครับหลังจากที่คุณตามลำบากตากตามมาหลายวันนะครับมุ่งมั่นเกี่ยวกับการแก้ไขงานมุ่งมั่นเกี่ยวกับการออกแบบงานมุ่งมั่นเกี่ยวกับเขียนโครงการอันนี้นะยังไงวันนี้เนี่ยคุณนำเสนองาน present งานขายของขายงานได้แน่นอนครับคนวันพุธครับดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธคือเป็นยังไงมาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ค่อยๆทำนะค่อยๆประดิษฐ์ประดอยค่อยๆออกแบบค่อยๆดูแลรักษาค่อยๆเลี้ยงดูปูเสือนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณค่อยๆทะนุถนอมนะครับเหมือนกับการปลูกต้นไม้ครับงานคุณตอนนี้นะครับค่อยๆทำครับค่อยๆร่วมมือกันทำงานค่อยๆร่วมมือกันประสานงานในการลงมือทำงานถึงแม้ในระยะเวลาในการทำงานคุณมองว่าคุณเป็นคนเก่งนะครับมีแต่คนก็มาขัดขาคุณมีแต่คนมาเถียงคุณมีแต่คนมาไม่เข้าใจคุณนะฟาดฟันกันน่าดูนะครับจริงๆอ่ะคุณน่ะก็เป็นคนที่ปกป้องไอเดียของคุณไม่อยากให้ใครมาแก้ไอเดียนะเพราะคุณมองว่ามันดีอยู่แล้วนะครับคุณก็เป็นคนปกป้องผลประโยชน์ตัวเองเหมือนกันนะใครเข้ามาก็ไม่ได้เลยนะครับแหมก็แค่เหนียวนิดนึงแต่ยังไงนะในเส้นทางที่คุณเดินอันนี้ก็ยังมีความยุติธรรมนะครับมีเหตุและผลอยู่ยังไงคุณก็สู้ต่อไปและผ่านไปได้ด้วยดีครับคุณกันคืนครับวันนี้เกิดมันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
รับทรัพย์รับทรัพย์ทรัพย์ในที่นี้เนี่ยคุณก็ บางครั้งก็อาจจะต้องแบบไปแย่งชิงเขามาแย่งชิงเขามาในที่นี้คืออะไรครับมันไม่จำเป็นที่ต้องไปไปลักขโมยนะแย่งชิงในที่นี้คุณก็ไปแย่งชิงโอกาสของคนอื่นมาเหมือนกันครับสมมติว่าคุณรู้ว่านาย A เสนอราคานี้คุณตัดหน้าก่อนเลยเสนอราคาเดียวกับนาย A เลยนาย A งงนะคุณต้องใช้กำลังภายในนิดนึงนะครับกำลังภายในกับพรรคพวกนิดนึงว่าเฮ้ยแนะนำหน่อยว่าคู่ต่อสู้เราหรือคู่แข่งเราเนี่ยเขาเสนออะไรยังไงเท่าไหร่นะครับคุณเสนอตัดหน้าก่อนเลยนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าเรียกว่ามีรายได้ที่ได้มาจากการแย่งชิงกันจากจากการช่วงชิงเพราะอะไรฮะตอนนี้คุณภาระหนักอึ้งฮะคุณภาระเยอะนะครับเป็นเดอะแบกของครอบครัวนะยังไงคุณก็ต้องเอาทุกวิถีทางให้ได้เงินมาแต่การที่ได้เงินมาของคุณนะอย่าผิดกฎหมายแล้วกันนะครับ พฤหัสครับดวงชะตาวันที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
มีโชคทางด้านการเสี่ยงโชคนะมีโอกาสได้นะครับในวันนี้แต่นะฮะคุณยังมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะวันนี้คุณคุณวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาเอออย่าไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขานะวันนี้คุณจะชอบไปวิพากษ์วิจารณ์อย่าไปสนใจเลยเขาจะทำอะไรไม่ต้องไปวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์เขาหรอกเอออยู่เฉยๆเงียบๆคุณเองตอนนี้ก็ประสบเหตุนะหลายอย่างนะครับทั้งการงานการเงินประสบเหตุประสบเหตุเลยเรียกว่าตอนตัวคุณเองตอนนี้คุณกำลังประสบเหตุอยู่มีมรสุมเข้ามาในชีวิตคุณหลากหลายมากเลยนะครับคุณไม่ต้องไปวิจารณ์หรอกครับไม่ต้องไปอิจฉาใครหรอกถึงแม้ว่าเขาจะเอาโอกาสของคุณไปนะจะบอกว่าคุณอดทนรอครับว่าคุณมีโอกาสที่จะส่งสำเร็จในกลุ่มนี้นะครับในการจบการดีลครั้งนี้นะครับในการจบงานครั้งนี้ตอนนี้ให้อดทนไปก่อนนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างทางถึงแม้ว่าคุณจะถูกย่ำยีถูกเบียดบังถูกแย่งนะครับคุณก็ไม่ต้องไปพูดอะไรหรอกครับตอนนี้มันกลายเป็นว่าคุณวิจารณ์คนอื่นเขาแล้วเขามองคุณไม่ดีนะครับอยู่เฉยๆไว้ครับแล้วเขาจะสงสารคุณเองครับคุณวันศุกร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สาหัสนะสาหัสสาหัสสาหัสในที่นี้ตอนนี้คุณกำลังเจอมรสุมสาหัสเลยนะครับสาหัสเลยสาหัสสาหัสเจอจากตัวคุณทำเองหักโหมหักโหมจนเกินไปหักโหมทุกอย่างทุ่มเททุกอย่างฮะทุ่มเทจนแบบร่างกายทรุดทุ่มเทจนแบบเอเทตัวเองไปเลยนะครับทุ่มเทเกินทุ่มเทจนไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณใจเย็นคุณพักผ่อนเยอะๆนะครับให้คุณพักผ่อนเยอะๆตอนนี้นะให้คุณนอนให้เต็มที่นะครับออกกำลังกายบ้างตื่นเช้ามาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์หรือว่าหาช่วงเวลาไปออกกำลังกายบ้างนะครับให้สุขภาพดีขึ้นนะครับไงเนี่ยโปรเจกต์นี้นะครับคุณประสบความสำเร็จแน่นอนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศนะดีไม่ดีนะครับคนที่เป็นข้าราชการนะครับเดือนหน้านะครับมีโอกาสได้ขึ้นตำแหน่งนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศนะครับวันเสาร์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะวันนี้เพราะว่าคุณมีเหตุผลคุณมีเกาะคุณมีทีมงานคุณมีลูกน้องคุณมีบริวารคอยปกป้องคุณนะครับแล้วตัวคุณเองด้วยคุณจะทำความดีของคุณที่คุณทำเอาไว้ปกป้องคุณวันนี้คุณมีโอกาสนะครับเขาเรียกว่าถ้าเป็นช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกษียณนะเนาะคุณก็มีโอกาสที่จะได้ไปพูดนะครั้งสุดท้ายล่ำลาอำลานะครับกับองค์กรที่คุณทำงานของคุณอยู่เป็นราชการก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเลี้ยงเกษียณนะมีโอกาสครับเพราะคุณเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือครับเป็นผู้ใหญ่ที่มีลูกน้องบริวารรักเป็นผู้ใหญ่ที่เรียกว่า เป็นปูชนียบุคคลขององค์กรได้เลยนะครับเมื่อคุณจะมีลูกน้องลูกน้องมาหูมอบของรางวัลมอบธูปเทียนทำความเคารพคุณกราบคุณเป็นครูบาอาจารย์นะช่วงนี้นะครับคนวันอาทิตย์เนี่ยมีความสุขนะมีความสุขทางด้านการได้ให้นะครับมีความสุขทางด้านการที่ได้เป็นครูมีความสุขทางการด้านที่ได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อันดีของน้องๆของผู้ร่วมงานของคุณนะครับไงคนวันอาทิตย์วันนี้ยินดีด้วยนะครับกับงานเกษียณครับ คนวันอาทิตย์ครับ